Double Assassin นะที่ตัวของจังหวะการเดินเกมจากเลนกลาง Doyser มาโดนล้อมอยู่ สาม คนแต่จะเก็บให้ได้ flicker ไปตัวของคุณไอบิดแต่ไม่เพียงพอ Doyser เก็บไม่ได้ก่อนช็อกลงมา flicker หลบด้วยยอดเยี่ยมมาช็อตนี้ Doyser
โอ้มีบวกตรงกลางบวกกันแล้วด้วยพื้นที่ได้กลับมาหาพวกเขาแล้วและโอ้
โอ้โหแต่ตรงนี้หนูถล่มโลก
พอหรือเปล่า
ขอ หนึ่งต่อสามเลยเหรอใจเย็นๆตัวของ Doyser ขอเอาคืนหน่อยแล้วเก็บได้ด้วยฮะวิกเตอร์ของเขาเริ่มจะมาแล้วฮะ
เออ มันเป็นยังไง
ที่ว่าแล้วฮะดีแรกไม่ใช่ตัวต้นเกมเท่าไหร่
ใช่ครับโอ้เข้าไปเช็คตามหน้าที่ของตัวอย่างริกเตอร์เลยครับผมแล้วจับดึงใครได้โอ้ต้องออกมาก่อนเลยครับบูลปินเป็นคนโดนโซ่แล้วกับตันทันเข้ามากลางวงครับตัวถล่มโลกเข้าไปกลางวงครับแต่ว่าต้องใช้อ้างด้วยเลยดีแล้วริกเตอร์ก็จัดการไฮยาเตะไป
Doyser เข้าใส่เลย
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้ขึ้นอยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับรายการการวิเคราะห์การเล่นนะครับในรายการการแข่งเนาะดอยจะมาวิเคราะห์แผนการเล่นต่างๆแนวทางการเล่นเป็นทีมนะครับวิธีการเล่น offlane ที่ดอยเล่นมาในแข่งว่ามันควรจะเล่นยังไงวิธีการเล่นเป็นทีมมันควรจะเป็นแบบไหนการเดินเกมมันควรเป็นอย่างไรเวลาเล่นเป็นทีมเนาะคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ชอบเล่น rank แบบห้าคนหรือคนที่ต้องการอยากได้ข้อมูลในการแข่งหรือว่าคนที่จะเล่น rank แบบสามคนขึ้นไปอะไรเงี้ยน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าใครที่เล่นแบบ solo rank rank สองคนอาจจะใช้ประโยชน์จากคลิปนี้ได้ไม่มากแต่ก็ดูไว้เป็นแบบหลักการแนวทางเวลาเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับอ่ะมาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้นะฮะ มันก็จะเปิดมาด้วยการ draft นะครับเรื่องของการ draft เนาะ ส่วนการแบนเนี่ยไม่ดอยไม่ fix นะครับว่าต้องแบนตัวไหนแบนตัวอะไรก็แบนตัวที่เราไม่ชอบแล้วก็แบนตัวที่เป็น meta ที่จะขัดขวาง comp ที่เราจะเล่นเนาะหลักการในการแบนคร่าวๆเวลาเล่นเป็นทีมเนาะก็อ่าอย่างตอนนี้เราแบนเป็นเอนดอร์กับมาจ้าซึ่งสองตัวนี้อ่าน่ารำคาญเราก็ไม่อยากเจอ อีกฝั่งเขาแบนเป็นลาวิลกับตัวของซิปนะครับก็คือสองตัวที่เขาไม่อยากเจอเหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะฮะอ่ะส่วนตัวแรกครับตัวแรกเวลาเราเลือกตัวแรกเนี่ยเราจะเลือกตัวที่คิดว่ามันส่งผลต่อรูปเกมมากที่สุดก่อนนะครับซึ่งในจังหวะนี้ทีมเราก็เลยมองไว้ว่าดีแลกเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เปลี่ยนเกมได้นะครับก็คือให้ The Last Hope เล่นแล้วก็เป็นตัวที่ The Last Hope เล่นค่อนข้างช่ำด้วยเราเลยเลือกดีแลกมาให้ก่อนนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมาเนี่ย draft ต่อมาอีกฝั่งเขาจะเลือกเป็นมาล็อกกับตัวของคิกแนกครับก็คิกแนกเนี่ยชนะทางตัวของดีแลกมากๆนะคือเหยียบคิกแนกก็ชนะดีแลกได้เยอะมากนะส่วนมาล็อกก็เป็นอ่า roam ตัวหนึ่งที่อ่าชนะอลิสได้นะครับแล้วก็แบบเป็นตัวเปิดไฟที่ดีนะแข่งนะฮะซึ่ง draft ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น draft อีกสองตัวเนาะซึ่งเรามองว่าอ่าถ้าสมมติมาหลอกเขาไม่ roam แล้วมาหลอกเขาเป็นมาหลอกกลางเงี้ยเราอาจจะเจอคู่กับคู่อลิสอะไรเงี้ยเออมันอาจจะอันตรายเกินไปแบบเล่นยากมากนะครับเพราะงั้นเราเลยรีบคว้าอลิสไว้ก่อนนะครับอ่าเป็นอลิส draft เป็นอลิสกับลิกเตอร์เนาะในทีมเนี่ยตอนนั้นคุยกันว่าอ่า ถ้าเกิดเลือกลิกเตอร์มาก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราจะโยกเล่นแบบสอง fighter นะครับทีมสอง fighter คือแบบเป็นลิกเตอร์เลนเลน carry นะครับแล้วก็เป็น offlane อีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะให้ไม้เล่นลิกเตอร์ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอ่าอีกฝั่งมันเป็น carry ที่แบบ เราเลือก carry มาชนเก่งๆได้ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นแบบสอง fighter นะครับก็ประมาณนั้นอ่ะก็ตอนนี้ก็เลือกลิกเตอร์ไว้ก่อนเผื่อสลับไปเล่น carry ได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็จะปิดด้วยการที่เขาเลือกไฮเตะมานะครับไฮเตะเนี่ย ชนะ fighter หลายๆตัวนะแต่ในทีมดอยตอนนี้ไม่ค่อยมีตัวไหนแพ้ไฮเตะเลยทั้งลิกเตอร์อลิสดีแลกเนี่ยไม่ค่อยมีตัวไหนแพ้ไฮเตะเท่าไหร่นะ สำหรับ draft นี้เนาะอ่ะตอนนี้ก็เป็นแบนต่อนะครับอันนี้เราแบนตัดและตัดฟอร์เรนเนาะแล้วเขาก็แบนตัดซิลตัดคีล่าออกอ่ะอันนี้ไม่เป็นไรเรื่องแบนนะฮะอ่าเอ่ออีกฝั่งเขาเลือกมาเป็นเพนนะฮะเพนเราเราก็เลยเลือก draft อันนี้ต้อง draft ป่ากับ draft carry แล้วว่าไงนะครับตาเนี้ยที่มันเลือกได้มันจะมีนาคอสกับเอนโซนะฮะแต่ที่ดอยดอยคุยกับเพื่อนทีมเนี่ยเราบอกว่าเอนโซดีกว่า <laughs> เพราะเอนโซมันใช้คิงแดกง่ายอ่าไม่แพ้มาหลอกด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วมันตีไกลตีง่ายไหลได้ อ่ะส่วนไม้บอกว่าไม้อยากได้ตัวมาแก้ทางพวกอ่า assassin carry แล้วก็เพน <laughs> ซึ่งไอตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ตัวของสามตัวนี้ได้นะครับก็คือกด ulti passive ยิงก็ได้ครึ่งหลอดและมันง่ายนะครับเพราะงั้นมันก็เอาก็เลย draft โจ๊กเกอร์มาเพื่อมาชนแค่ชนแบบคิกแนกชนไฮเตะชนเพนอะไรเงี้ยคือจริงอยู่ที่มันอ่าโจ๊กเกอร์มันแพ้เพนก็จริงที่มันเป็นเวทแต่ว่าในเรื่องของการทำ damage เนี่ยโจ๊กเกอร์มันทำ damage ใส่เพนง่ายนะครับก็คือแบบก็เดินเข้ามา skill ตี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 อะไรเงี้ย damage ก็ได้ครึ่งหลอดสบายๆแล้วมันก็จะง่ายนะครับสำหรับการเอาโจ๊กเกอร์มาสู้กับตัวสามตัวนี้นะอ่ะ draft ดอยเลยออกมาเป็นชุดนี้ดอยมองว่า comp ดอยเนี่ยห้าตัวนี้ไม่ดูอีกฝั่งนะคือ comp ที่ค่อนข้างแข็งมากอยู่แล้วนะครับแบบมีทุกอย่างค่อนข้างเกือบพร้อมเนาะอาจจะมีเรื่อง ดี พี เอส ของ carry ที่ไม่สูงมากเพราะมันเป็นโจ๊กเกอร์เป็นตัว burst ไงแต่ว่าเอนโซมันกบเรื่อง damage ดี พี เอส ได้ดีนะครับเพราะงั้นก็ทีมค่อนข้าง comp ค่อนข้างน่ากลัวเลยแหละนะครับส่วน draft สุดท้ายของอีกฝั่งเขาเรียกว่าเป็นเวเลสเนาะ comp เขาอาจจะขาด ดี พี เอส แบบสายเวทมากกว่านะเขาเป็นตัวล้วงแบบเวทเนาะแล้วก็เป็น fighter สองตัวนะครับอาจจะต้องการ damage จากแผงหลังให้เตะเยอะๆหน่อยถึงจะ teamfight ได้ดีนะครับประมาณนั้นอ่ะอันนี้คือดอย คำนวณ draft คร่าวๆเนาะโอเคครับก็ตอนนี้สลับตัวเรียบร้อยนะครับดอยใช้เป็นเดวิลเนาะสองเขียวนะครับใช้เอามารับเล่นนะประมาณนี้ รูนเจาะเกาะแอสนะครับ อ่ะโอเค นะฮะมาพอเปิดเกมนะครับทั่วไปนะเวลาเล่นเป็นทีมเนาะ <laughs> เดินไปตรงกลางก่อนนะครับอันนี้ปกติเลยนะครับก็ยึดพุ่มอะไรตามปกตินะครับ ถามว่ายึดได้ไหมถ้ายึดได้ก็ฆ่าได้ครับยึดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ปกติ ส่วนใหญ่จะรวมมากกว่านะยกเว้นว่าเป็นทีมที่แบบว่าอ่าต้องการ buff จริงๆก็จะไม่ก็จะไม่ก็จะไม่รวมเพราะว่าไปแบบยืนโซนกัน buff สมมติว่าอีกฝั่งหยิบแก๊กอีกฝั่งหยิบอะไรมาเงี้ยก็จะไปกัน buff นั้นๆกันแทนอ่าแต่ตอนเนี้ยอ่าอีกฝั่งเขา เออเขาไม่อยากโดนโจ๊กกดเนาะก็แบบ เขาก็เลยส่งไฮเตะมายืนค้ำกระดอยแทนจริงจริงๆอ่ะอ่ะตัวไอลิกเตอร์เนี่ยถ้าเล่นดีๆชนะไฮเตะได้แต่ดอยน่าจะช่ำไม่พอจริงๆแต่ว่าไม่แบบไม่ได้ฝึกเล่นบ่อยที่ขนาดเอามากับกด first blood ได้ นึก <laughs> ออกไหมแต่ว่าถ้าเห็นในแข่งกันอ่ะเขาจะเอาลิกเตอร์เขาจะกดตัวไฮเตะกันได้นะถ้าเล่นดีๆประมาณนั้นแต่ดอยยังถือว่าเล่น กลางๆไม่ได้แบบ skill play สูงขนาดนั้น อ่ารอบนี้ก็เดินไปแหย่กันนิดนึงไม่มีอะไร มันเป็นแบบปกติเล่นลิกเตอร์มันต้องแย่นะ <laughs> แต่ว่าแบบมีดาบน้ำก็ฟันเข้าไปครับ พลาดก็กดเคาน์เตอร์ออก อะไรอย่างงี้ก็เดินไปเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ช่วงต้นเกมก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแบบแผนการเดินก็คือเคลียร์ก็เดินเคลียร์ก็เดินแต่ว่ามันจะมี advance ขึ้นมาหน่อยอันนี้ดอยแถมให้นะครับแต่ว่า ต้องความความเข้าใจกันมานิดนึงก็คือเรื่องของการเดินไวกว่าการเคลียร์ คือในบางครั้งเนี่ย creep มันจะชนก็จริงนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องรีบเคลียร์ก็ได้เราเดินก่อนในบางครั้งที่เพื่อนกำลังจะรวมในบางครั้งเนี่ยถ้าอีกฝั่งเขาไม่รีบเคลียร์ creep ถูกป่ะเราก็เดินไปรวมก่อนก็ได้นะถ้าอีกฝั่งเขาตามมาช้าเนี่ยเราจะคนครบก่อนซึ่งต่อให้เขาดัน creep เข้าป้อมได้ป้อมเราไม่แตกก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเราได้ fight ชนะอะไรเงี้ยมันก็จะสำคัญกว่าในการ team fight อะไรอย่างงี้ ซึ่งตอนนี้ช่วงต้นเกมยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เพราะว่าไฮเตะเขาเคลียร์ creep ไวมากนะครับเราเวลาแบบเขาเคลียร์ creep ก่อนเงี้ยควรบอกเพื่อนเสมอนะว่าเอ้ยเขาเคลียร์ก่อนเดินก่อนอะไรอย่างงี้อันนี้อันนี้เป็นหลักการการเล่นทีมเนาะก็คือ call บอกเขาตลอดนะครับอาจจะ offlane อาจจะมีเรื่องให้บอกอ่าทีมเราค่อนข้างน้อยนะเพราะมันก็มีแค่ตัวเดียวที่เราต้องโฟกัสก็คือตัวของอ่าตัวที่อยู่ offlane ด้วยกันอะไรอย่างงี้นะครับนอกนั้นก็ไม่ต้องโฟกัสมากนะครับ โฟกัสแค่ว่าแบบเราเดินไปเติมแล้วก็บอกเพื่อนอะไรเงี้ยหรืออีกฝั่งเดินไปเติมก็บอกแล้วก็รอรอ call ว่าเออจะมีคนมากระทืบเราตอนไหนอันนี้คือหน้าที่ที่ offlane ต้องรู้นะครับอ่าอย่างที่เห็นเนาะเวลาเราเสียเปรียบนะครับหรือว่าอ่า อ่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโดนกดเลนอะไรเงี้ยพยายามยืนชิดมุมในนะครับมุมนี้ครับมุมเนี่ยมุมเนี่ยมุมในป้อมเนี่ยอันนี้อันนี้ปลอดภัยสุดนะครับพยายามยืนมุมนี้นะครับ ยิ่งสมมุติเวลาจะโดนแบบโดนได้โดนอะไรเงี้ยถ้ายืนมุมนี้แล้วเออแบบมันมันมันไม่ไหวจริงๆก็เดินถอยมาเลยนะครับแต่ว่าถ้ามันเคลียร์ได้มุมนี้จะเป็นมุมที่เราจะไม่โดนเปิดก่อนนะครับหน้าป้อมนะครับเป็นมุมที่สำคัญนะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ยืนมุมประมาณเนี้ยมุมประมาณเนี้ย fighter อะไรเงี้ยยืนตรงเนี้ย safe นะครับอ่ะ พอทีเนี้ยเรา warp กลับมาจริงๆอ่ะไม้ call ให้ ดอยสลับเลนกับไม้อยู่แล้วเพราะงั้นก็พอ warp กลับมาเราก็เราก็สับเลนไปเลยนะเพราะไม้เดินมาตรงกลางแล้ว ก็เราก็สับเลนไปเลยประมาณนั้น ตอนนี้เราดักพุ่มนะเออแต่เหมือนกิจจะเปิดได้เราก็รอซ้อนนะครับ ก็ได้มาตัวหนึ่งแต่ว่าเหมือน fight เนี้ยเขารวมห้าก่อน นะห้าแล้วเขามาห้าก่อนเขาตายไปหนึ่งนะเขาอยู่ครบห้าก่อนซึ่งมันเป็นจังหวะเดียวกันที่ไม้เพิ่งสลับเลนขึ้นไปเดี๋ยวย้อนให้ดู อ่ะดูใหม่นะดูใหม่อันนี้คือไฮเตะเขาดันไวใช่ป่ะเราสลับเลนไม้ขึ้นขึ้นไปรับ wave บนถูกป่ะ จังหวะนี้เนี่ยมันไม่ค่อยแนะนำให้บวกแต่ว่ากิจเกี่ยวได้ไงมันก็เลยเป็นจังหวะที่เราบวกซึ่งมันเป็นจังหวะที่เขากำลังสลับเลนพอดีเหมือนกันพอเขาสลับเลนถูกป่ะกลายว่าไฮเตะเขาเดินมาจากนี้ตึ๊ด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 ลงมาถูกป่ะ แล้วไอ้ตัวเพนเนี่ยไวมากมันเติมไว อ่ะพอเนี้ยมันก็กลายเป็นว่าเขาอ่ะห้าตัวก่อนเราแล้วไม้ไม่อยู่กลายเป็น fight เนี้ยเราสี่ต่อห้านะครับมันเลยเสียเปรียบโดยปริยายเพราะเขาคนเยอะกว่านั่นเอง นะอ่าอันนี้เป็นเรื่องของการเดินเนาะก็คือการเคลียร์ไวบางครั้งมันส่งผลทำให้เราอ่าแบบเดินเติมไม่ทันด้วยเพราะเขาไอ้นี่แบบเดินเติมไวกว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ fight เราเสียเปรียบเพราะคนเราน้อยกว่าอันนี้เป็นเรื่องแผนการเดินนะอีกฝั่งเขาเดินดีช็อตนี้นะฮะประมาณนี้แล้วกันเป็นเรื่องของแผนเนาะจังหวะเดินอะไรเงี้ยมันจะแบบว่าเรื่องของ skill play มันก็ skill play นะแต่เรื่องของเรื่องจังหวะเดินมันจะเป็นเรื่องหนึ่งของการเล่นเป็นทีมเนาะการเล่นเป็นทีมที่ดีเนี่ยมันควรจะแบบว่าเป็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันถึงจะออกมาได้ดีนะอ่ะช็อตแรกแล้วเกมก็เริ่มเสียเปรียบแล้วนะฮะ อ่ะข้ามต่อมาครับอันนี้ก็ชิวๆไปครับไม่มีอะไรต้องโฟกัสนะครับตอนนี้อ่ะเห็นไหมมันมีไฮเตะเคลียร์ไวนะครับ อย่างเงี้ยถ้าถ้าเราเขาเคลียร์อย่างเงี้ยจริงๆเราไม่รับก็ได้แต่ว่าแนะนำให้รีบรับ wave ดีกว่านะครับจะได้ไม่ให้ creep มันดันไปสูงเกินไปนะเดี๋ยวกลับมาเคลียร์ช้าเกิน คือพยายามเคลียร์แล้วรีบไปรวมกับเพื่อนครับหลักๆเวลาเล่น offlane สมัยนี้นะเวลาเล่นเป็นทีมนะก็คือแบบเคลียร์แล้วรีบไปวิ่งไปกับเพื่อนอันนี้ไม้ไอ้มาร์คเพิ่งโดนฆ่าไป นะครับ แต่ช็อตนี้เขาจะตีป้อมกลางแล้วเราเราก็เลยไปแบบมาเข้าด้านขวาบ้าง เข้าไปงัดได้ทีนึงอันนี้เขาเรียก <laughs> เหมือนลิกเตอร์มันเป็นตัวเป็นตัวแย่ได้ว่าแบบเข้าไปก็แย่ๆอันนี้มาหลอกเขาสูงเราก็เข้าเข้าไปลวงนะแต่ว่าเราไม่รอด ก็กันป้อมได้นะครับแล้วก็ team fight เหมือนจะยังเสียเปรียบอยู่ดีนะครับก็ตายตูมตามโอเค หมดแล้ว โอเคหลังจากนั้นเราเคลียร์ป้อม creep ล่างเสร็จใช่ไหมเราก็มาเคลียร์ creep กลางต่อนะครับหลังจากเกิดมา ก็จังหวะนี้เขาเหมือนมี fight กันด้านบนนะครับค่อนข้างเยอะนะ เราเคลียร์กลางเสร็จใช่ไหมแล้วก็ดูว่าแบบเป็นไงต่อเนี่ย fight กันนะด้านซ้ายมาร์กตาย อ่าอะไรอย่างงี้ เราเราตอนแรกเราไม่เห็นเลือดไฮเตะด้วยนะพอเห็นเลือดไฮเตะก็คืออันนี้ฆ่าได้ละ ก็ skill ดาบน้ำสุดไกลของเรานะครับวิ่งออกปกติ วิ่งออกด้วยกลัวตาย อันนี้ได้ได้คิกแนกมาแล้วอ่ะช็อตนี้เริ่มกลับมาแล้วนะครับ ช็อตนี้ไม่มีอะไรมากเดินมาเติมเดินมาปิดเฉยๆไม่ได้มีแบบการ call อะไรที่แบบเป็นจังหวะซะเท่าไหร่ อืม เดี๋ยวมีเพนมาบนเนี่ยดู ulti ดูไอ้พื้นดีๆครับถ้าเราเห็นพื้นมันก็ safe safe ฮะ จริงตัวเพนเนี่ยอย่างอย่างที่เห็นนะเมื่อกี้คือจังหวะที่แบบว่าเขาใช้ skill ไปหมดแล้วไงใช้ ulti นะใช้สอง อะไรเงี้ยคือเขาคือเราใส่ได้เลยนะจริงๆจริงๆนะเมื่อกี้ถ้าแบบดาบเขียวอะไรยังอยู่เนี่ยอาจจะงัดราคาเลยนะแต่ว่ามันแบบเหลือแต่ดาบน้ำแล้วเราเลยไม่ได้ใส่ต่อสุดนะเรามองไม่เห็น map นะครับถ้าเห็นแบบว่าแบบเพื่อนเขาน้อยอาจจะใส่ได้เลยเมื่อกี้ อาจจะมีโอกาสฆ่าได้ ช็อตนี้เนี่ยเราเห็นว่าใน map เนี่ยเปิดสองตัวแล้วคือเพนกับคิกแน็กนะครับอ่าแล้วเวเลสอยู่คนเดียวเห็นไฮเตะด้านล่างนะเราก็เลยแบบตัดสินใจเปิดเลยนะครับ ไล่ออกไปก่อนนะครับเอาเปิดติไล่ฟันไล่ฟันไปเลยนะครับการที่เราทำอย่างเงี้ยมันทำให้เลือดศัตรูน้อยกว่านะครับการที่เขาจะกันบ้านมันจะกันยากนะเพราะงั้นก็เป็นการเปิดจังหวะให้เราตีบ้านอีกฝั่งง่ายขึ้นนะเวลาเราต่อเลือดอีกฝั่งเยอะๆได้นะครับ ก็จะเดินเกมมาได้ป้อมฟรีๆไปเนาะ แต่ถ้าเรามาแบบเรามากับพวกแบบอ่า carry หรือเป็น jungle ที่ตีป้อมไวๆอย่างไงเงี้ยเป็นเอนโซอย่างเงี้ยเราอาจจะตีไม่ต้องเยอะนะครับให้ให้พวกตัวที่มันตีแรงตีแล้วเราไปเดินเกมต่อแทนอะไรอย่างงี้ประมาณนี้จะคุ้มกว่าเพราะมันจะเดินได้ไวกว่าการที่เรายืนตีทีละสามร้อยเบาๆไม่ค่อยมีอะไร เอาเวลาเราไปยืนคุมโซนคุมพุ่มดีกว่าอ่ะจังหวะนี้เราเดินเดินเดินใช่ไหมพอเราเดินไวอ่ะมันก็จะมีโอกาสแบบเติมไวกว่านะครับเพราะงั้นการอยู่ stick กลางๆแบบอยู่กับเพื่อนบ่อยๆมันจะมีโอกาสให้เราเติมเพื่อนได้ไวมากขึ้นนะเพราะงั้นเราเดินแวะพอดีแล้วเจอเขาเข้าพอดีเนี่ยแล้วก็เข้ามาเก็บงานเลยนะครับ มันไม่ใช่แบบจังหวะที่ยากหรือแบบใช้อ่าเรื่องไง skill play สูงเนาะมันเป็นจังหวะที่เดินมาแล้วมันพอดีเฉยๆนึกออกไหมเพราะงั้นการเดินในแบบเป็นทีมมันเลยสำคัญอ่าถ้าเดินผิดจังหวะอะไรเงี้ยเดินมาแล้วไปเจอใครหรือเดินมาแล้วแบบเพื่อนตายหมดแล้วมันก็จะไม่ทันเพราะงั้นนั่นแหละเรื่องของการเล่นเป็นทีมมันเลยจะมีผลเรื่องการ stick อยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้นะครับ การเล่นแบบเอ่อ split push หรือการสร้าง space เนี่ยเอ่อ meta นี้อาจจะไม่ค่อยแบบนิยมมากเท่าที่ควร ถ้าเปรียบเทียบกับแบบ การเล่นแบบ อยู่ด้วยกัน ห้าห้า อะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตามันจะดูดีกว่านะครับเท่าเท่าเท่าที่ดอยลองฝึกมาลองซ้อมทีมมาเนาะการเล่นแบบห้าคนจะดีกว่าหมายถึงครับอยู่ด้วยกันห้าคน จังหวะนี้นะครับมันก็จะเป็นจังหวะที่เพนเหมือนจะวิ่งไล่กิจเนาะอ่า ซึ่งมันล้ำมากนะครับให้ดูใน map เนาะก็คือมันมันห่างจากเพื่อนมากแล้วก็โอกาสที่เขาจะแบบดักเรามันก็จะน้อยเพราะว่าใน map เนี่ยเราคุมไว้หมดหมดนี่แล้วนะครับโอกาสที่เขาหนีไม่มีแล้วแล้วมาหลอกเขาอยู่ไกลมากไม่ต้องห่วงว่ามาหลอกเขาจะช่วยทันไหมนะฮะ เพราะงั้น จังหวะนี้ไงเพลงเขาหลุดหลุดตำหลุด position แล้วเราต้องรีบปิดนะครับการปิดก็คือการเดินโถมมาหมดเลยนะมันก็จะได้หมดนะครับเพื่อนที่เขามาช่วยไม่ทันยังไงก็ ไม่น่ามีปัญหากับเรานะถ้าคือคือถ้าเขาไม่ได้ดักอยู่ใน buff แดงอะไรเงี้ยเราก็ไม่มีปัญหาในการแบบเดินมาปิดนะเวลาเดินเดินพร้อมกันนะครับถ้าเดินมาไม่พร้อมกันอาจจะมีคนนึงตายแทนได้นะครับเพราะงั้นจังหวะจังหวะเดินอะไรเงี้ยเวลาจะปิดจะอะไรเงี้ยใช่ไหมเวลาเราเคลื่อนตัวส่วนใหญ่มันจะเคลื่อนตัวไปพร้อมกันสี่คนไปด้วยกันไปได้ไกลอะไรอย่างงี้นะฮะอ่ะประมาณนั้น ส่วนส่วนใหญ่เวลาเราเล่นเป็นแบบพวกกับ อ่า fighter อะไรอย่างงี้เนาะถ้าในทีมมันไม่มี roam แข็งๆเนี่ยเราจะเป็นคนเดินนำซะส่วนใหญ่นะอันนี้เราเกี่ยวพลาดไม่เป็นไร นะเจ็บก็กลับบ้านนะครับ ก็ตอนนี้เราเล่นเป็นสายสายแทงเนาะซาบิกเตอร์นะครับเราออกเป็นแบบ เกาะไฟฟอสเคตเนาะแล้วค่อยขึ้น damage นะเพราะงั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความอึดนะอึดมากนะครับตายยากนะครับกดเคาน์เตอร์สวยๆยากที่จะโดนฆ่านะเนี่ยเวลาสมมติอย่างอ่าอย่างเวลาเราเห็นเขาอย่างนี้อยู่มี Dark Slayer อยู่เงี้ยพุ่มซ้ายเป็นพุ่มที่อันตรายที่สุดนะครับ <laughs> เพราะงั้นถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะมันอันตรายแบบมากๆเลยนะฮะยืนพยายามอยู่ด้านขวานะครับเวลาเขาอยู่ด้านไหนเก็บ object ด้านไหนเนี่ยไม่ต้องคิดเลยนะว่าเขาอยู่มุมไหนเขาอยู่มุมนั้นนั่นแหละทั้งทีมเลยนะเพราะงั้นเราพยายาม safe อยู่ในมุมที่คิดว่าปลอดภัยดีกว่านะครับอ่าและอย่างที่บอกนะเราเป็นตัวประเภทแบบแท้งเนาะแป๊บนึงนะ มันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ บนตัวแทงเนาะเราพยายามซื้อ vision ให้เพื่อนนะคืออาจจะเดินแบบยืนอย่างเงี้ยยืนล่อๆยืนแบบเช็คเช็ค vision นะคือถ้าเรามัวแต่ยืนในพุ่มเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับแบบถ้าเรายืนในพุ่มกับอ่ามาร์กอย่างเงี้ยเราจะโดนแบบเปิดได้ก่อนนะครับการเช็ค vision มันทำให้เพื่อนเรา safe มากขึ้นนะอ่าเรียกว่าตัวของกายมันอาจจะเป็นอลิสมันอาจจะโดนดักง่ายกว่าเพราะงั้นเราเป็น fighter เราก็ต้องทำหน้าที่นี้แทนนะครับในตานี้นะ นะเขาเปิดนะตานี้แบบช็อตนี้เขาเขาเขาเดินห้านะครับแล้วก็เปิดตามมาเลยแต่เราเราเราเห็นก่อนเนี่ยก็ไม่เป็นไรหนีได้นะครับตรงนี้ไม่เกิด fight อะไรเกิดขึ้นพอเราถอยมาทัน เนี่ยช็อตนี้นะครับช็อตนี้ให้ดูก็คือช็อตที่เอ่อเราเห็นใน minimap ว่าคิกแนกกับเพนเนี่ยไปเคลียร์ขวานะครับแล้วตรงกลางเนี่ยให้นับดีๆเรามีประมาณ สามถึงสี่ ตัว ห้า ตัวเลยแหละนะครับที่กำลังจะเดินไปตรงกลางได้นะครับเราเลย call ว่าเปิดเลยนะครับก็คือเห็นขวาเห็นขวาโผล่กลางโผล่นะครับแล้วเราเราพร้อมก็คือเปิดเลยนะครับอันนี้ ก็เลยเข้าเลยไม่ไม่ต้องไม่ต้องสนใจอะไรนะครับเข้าไปเข้าเข้าเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับยังไงก็ได้เปิดก่อนเพราะคนเยอะกว่าแน่นอนเห็นไหมอันนี้คือหลักการในการเล่นแผนเป็นทีนะคือเน้นเน้นรวมนะครับเน้นรวมถ้าเพื่อนโผล่เนี่ยคือห้าม fight อย่างเดียวคือเตรียมตัว safe นะครับอย่างอย่างถ้าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะยืนแยกกันคนนึง split push คนนึงทำอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเพราะงั้น safe อย่างเดียวนะครับก็คือแบบเล่นแบบเล่นแบบพอหนีได้นะครับถ้าเกิดเราหนีไม่ได้เนี่ยก็คือจะโดนจับโดนเกี่ยวนะครับอ่ะประมาณนี้เวลาโผล่เพื่อนโผล่ไหนมันก็จะทำให้รู้ว่าอีกทีแบบไม่ครบแน่ๆนะครับอะไรประมาณนี้มันก็เป็นแผนการเดินเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยสำคัญสุดนะครับในการเล่นเป็นทีมก็คืออ่าดู minimap นะครับ minimap จะสำคัญมากนะไม่ว่าจะในเกมทั่วไปในเกม rank หรือเกมห้าคนอะไรเงี้ย minimap สำคัญมากแต่ว่าโอเคแต่ช็อตนี้เราโดนดักนะครับอันนี้ นี่เขาดักสวยนะเพราะเรา map map มืดพอดีนะให้ดูอีกทีเนี่ยเขาคลิกเนี่ยเขาเดินนี้ป่ะเขาเดินเลาะมาปุ๊บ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 แล้วเขาเข้าตรงกลางตรงนี้อ่ะเขาเข้าไปแล้วนะจริงๆเข้าไปแล้วเราแค่เราไม่เห็นว่าเขาเดินมาล้ำสูงขนาดนี้ อะไรเรามาเคลียร์มังกรเขาดักขากลับเรานะครับช็อตนี้เขาดักสวยนะเพราะเรามองไม่เห็น เนี่ยเดินสามคนเนี่ย stun ไม่โดนเนี่ยโดนช็อคเปิดเนี่ย ช็อคเปิดนะแต่ว่าเราเป็นลิกเตอร์โชคดีเดชบุญนะฮะโอเคแล้วก็ยังนวลในกลาง fight ได้อยู่นะครับ แต่ว่าพอกายมันกลาง ulti ไว้ก่อนตายมันก็ช่วยทำให้ team fight เขาแตกได้อยู่นะครับตัวลิมค่อนข้างเก่งนะแบบ team fight อะไรเงี้ยโอเคเรา fight ได้นะครับ ก็จะได้มากกว่าได้สองนะตายหนึ่ง ช็อตนี้มันได้เรื่องของฮีโร่ด้วยแหละอลิสค่อนข้างเก่งในเรื่องของ team fight นะฮะ โอเคช็อตนี้เจอเพนนะครับอ่าไม่เป็นไรครับเคาน์เตอร์ดึงๆเพื่อนช่วยทันนะ จังหวะนี้แบบว่าเอามันที่เราไม่ได้รวมต่อไม่ใช่อะไรนะคือตัวของเราเนี่ยเลือดก็น้อยนะครับแล้วก็ creep ก็หมดนะครับเราก็เลยเปิดติดเคลียร์ creep ไปเลยกลับบ้านนะครับรีบไปรีแล้วก็รีบมา fight ต่อเนาะโอเคพอมาปุ๊บนะครับก็เหมือนเดิมนะครับมารับ wave ก่อนคือด้วยแผนนี้เนี่ยมันจะให้ความสำคัญกับการดัน wave น้อยลงนะแผนนี้นะแผนแผนที่ทีมดอยเล่นก็คือเน้นเติมไวซะมากกว่าเพราะงั้น ดัน wave จำเป็นไหมก็จำเป็นแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าแบบเอาแบบเล่นแบบคิวก็อดโอเมนที่แบบต้องดันทุก wave ดันตลอดดันก่อนตลอดเลยไม่ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเน้นว่าว่างก็ดันถ้าเกิดแบบ ทีมรวมก็เน้นไปรวมดีกว่าอะไรเงี้ยใช่ปะพอดอยดอยเคลียร์เสร็จดอยจะรีบวิ่งไปหาเพื่อนก่อนนะครับไปรวม พอรวมเสร็จเนี่ยเราจะเดินได้นะฮะพอเดินได้ก็ว่ากันทีนี้ก็ไม่มีอะไรครับเช็คโพบาเรารู้จริงๆเรารู้แหละว่าแบบว่าเขาก็คงอยู่แถวๆนี้แหละก็ปาดาบ ปาดาบเข้าไปนะแบบช็อตเมื่อกี้เนี่ยแบบ คือมันเราเราเห็นนะเห็นดู map เนาะ map มันจะมืดมากข้างบนน่ะซึ่งเราเดินผ่านด้านขวามาเนี่ยเราไม่เห็นอะไรเลยนะเป็นไปได้สูงมากแบบแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาจะอยู่โซนบนนะเพราะงั้นแล้วก็ปาดดาบเข้าไปเล่นๆนี่แหละแต่ไม่มีอะไรหรอกเราแค่เช็คดูว่าเจออะไรไหมเพราะว่าสมมุติเราไม่เจอเราก็ยังพอเคาน์เตอร์แล้วก็วิ่งหนีออกมาได้มันก็เลยแบบเราเป็นตัวค่อนข้าง safe แล้วสัตว์วิกเตอร์เป็นตัวที่ เข้าง่ายออกง่ายครับเราก็ปาดเข้าไปเอาพอเจอก็เคาน์เตอร์ก็สไลด์ออกประมาณนั้น แต่ช็อตนี้เนี่ยเหมือนกิจเนี่ยเกี่ยวโดนด้วงได้นะครับทำให้ด้วงเนี่ยบังคับหนีนะถ้าด้วงไม่หนีเนี่ยก็จะโดนทุ่มกลับมาซึ่งจังหวะนี้มันเลยทำให้ fight มันแยกเป็นสอง สองมุมนะครับอ่ะก็คือเป็นอ่าเป็นไฮอาเตะกับด้วงที่เพิ่งหนีออกไปนะครับแล้วก็เป็นมาล็อกช็อคสวนเข้ามาแล้วก็มีเพนอยู่ข้างในวงนะครับดู ซึ่งดอยตัดสินใจว่าดอยจะไปไล่จะไปไล่ไฮอาเตะออกจาก fight นะครับก็คือเปิด ulti ไล่เลยเลือดเขาก็ไม่ค่อยพร้อมมากแล้วนะครับก็ตัดสินใจไปฆ่านะครับแต่ว่านั่นแหละแลกมาได้ก็พอแล้วเพราะว่า team fight เราได้เปรียบแน่นอนเพราะว่าเราแยกตัว damage ออกมาให้แล้วประมาณนั้นแน่นอนเล่นเป็นทีม <laughs> อย่าใส่ใจเรื่องของ เรื่องของอาเรื่องคิวเดทมากนะครับเราทำงานเป็นทีมเนาะก็คือโฟกัสไปที่หน้าที่หลักของเราก็พอ หน้าที่หลักเราทำอะไรก็ทำอันนั้นนะครับประมาณนั้น นั่นแหละเมื่อกี้ก็เลยดอยโฟกัสที่ไฮเตะก่อนเนาะเอา damage เขาออกจากทีมก่อนนะทีมเราได้เล่นง่ายๆนะครับโอเคช็อตนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเอ่อเพลงเข้ามาเคลียร์ซ้ายเนาะแล้วเราอยู่ขวาครบสี่นะครับคลิกเนี่ยเคลียร์กลางไม่มีคนกันป้อมนะช็อตนี้ ก็คือเราเราตีป้อมได้นะครับอ่า อะไรอย่างนี้แล้วก็คลิกเนี่ยเขาเหยียบนะครับเหยียบ creep ออกอ่า creep creep เหลือนิดนึงอ่าเพลงเข้ามาเคลียร์นะครับแต่ว่าเหมือนช็อตนี้ยังจบไม่ได้นะเพราะว่าคิงเนี่ยเขากดเกิดมานะครับแล้วก็ไฮเตะเกิดพอดีนะก็เลยต้องถอยมาก่อนเลยนะครับตอนแรกนึกว่าจบได้แล้วนะในทีมในในคอกัน โอเคช็อตนี้กิจได้โชว์ solo queue ปุ้งปุ้งโอเคเกี่ยวโดนนะครับอันนี้ พอเกี่ยวโดนปุ๊บเนี่ยการที่ป่าตายเนี่ยมันเป็นสัญญาณให้เราเปิด dark ได้แบบฟรีๆนะไม่ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะเดินมา contest หรือเดินมาสู้หรือเปล่านะครับถ้าเขาเดินมาหาช่วงนี้ก็เตรียมตัวฆ่าได้เลยนะครับเขาคนน้อยกว่าแน่นอนแล้วก็ last shot พวก dark อะไรยากนะครับอ่ะประมาณนี้ เราปล่อยมังกรนะต้องตีนะครับ ถ้าแบบเวลาเล่นเป็นทีมเนี่ยมันจะเห็นการ split push น้อยน้อยลงเนาะเท่าที่เห็นนะครับทีมดอยจะแบบว่าถึงแม้ว่าจะมีสามเลนก็เลนล่างก็ว่างก็จริงแต่ว่าเราจะพยายามเล่นแค่แบบสองเลนบนอะไรมากกว่านะครับ ช็อตนี้จริงๆแบบว่าไม่ตั้งใจจะเกี่ยวมาหรอกนะเอาตรงตอนนี้มันเป็นช็อตที่แบบว่าลองลองเกี่ยวดูเพราะเราวิ่งมารวมแล้วกิจดันบังเอิญ hook โดนพอดี <laughs> มันก็เลยเกี่ยวได้จริงๆอาจจะเกี่ยวไม่ได้ก็ได้นะแต่วิ่งมาไล่ก่อนยังไงคือเขาก็มีเสียเลือดแน่นอนอะไรประมาณนี้ ซึ่ง late game แล้วอลิสมันได้เปรียบนะตัวมันเก่งนะเพราะงั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง ความไวในการวิ่งแล้วมีอลิสอยู่ในทีเราวิ่งชาร์จได้ไวกว่าแล้วนะครับประมาณนั้น การเลือกฮีโร่มันก็จะมีผลเรื่อง late game ด้วย โอเคป้อมนี้ก็จะง่ายๆแล้วมีมังกรนะครับแล้วอีกป้อมหนึ่งนะก็จะเป็นป้อมที่ The Last Hope นะได้โชว์ความสามารถพิเศษของดีแลกนะการป้อม <laughs> ตัวมันเก่งมากเลยดูดิการขึ้นบ้านแบบว่าแบบ เขาเขาไม่มีอะไรมาเถียงเลยเวลาขึ้นบ้านด้วยดีแลกเนี่ยเอาโล่มากลางเนี่ย อ่าก็จบไปนะในเกมแรกนะครับก็จะมานี้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการวิเคราะห์เกมเนาะจริงๆมันแบบว่าดอยก็ไม่อยากจะพูดทั้งหมดนะแต่ว่าพยายามพูดถึงภาพรวมหรือเวลาคิดในเกมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมเขาถึงเดินกันอย่างนี้ทำไมเราถึงเดินตรงนี้ทำไมถึงเราถึงเปิดตอนนี้อะไรประมาณนี้นะครับ หลักๆเนาะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างนะครับไม่มากก็น้อยในหลักการการเล่นเป็นทีมเนาะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับหรืออยากให้ทำคลิปวิเคราะห์ไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้นะครับวันนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ